กาญจนบุรี สมาคมกีฬาคูราชแห่งประเทศไทย เตรียมผลักดันไปสู่เอเชียนเกมส์ กีฬาที่เก่าแก่อีกชนิดในประเทศไทย เกิดขึ้นมาเมื่อประมาณ 12 ปี ซึ่งคนไม่ค่อยรู้จักมากนัก ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่สนามการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 48 กาญจนบุรีเกม ได้จัดเป็นสนามการแข่งขันกีฬาคูราช เป็นกีฬาการปล้ำต่อสู้ในท่ายืน คล้ายกับมวยปล้ำ ซึ่งมีต้นกำเนิดจากแถบอุซเบกิสถานเมื่อ 3,500 ปีมาแล้ว คูราช เป็นภาษาอุซเบก หมายถึง การไปให้ถึงจุดหมายอย่างสมเหตุสมผล หรือวิธีที่ยุติธรรม ในประวัติศาสตร์ของประเทศทางตะวันออกในทวีปเอเชีย ได้กล่าวไว้ว่า คูราช เป็นศิลปะการต่อสู้เพื่อป้องกันตัว เป็นกีฬาที่เป็นเอกลักษณ์ การฝึกทักษะของนักกีฬาที่มีความสง่างาม ต่างกับกีฬาชนิดอื่น เป็นกีฬาของสาธารณชนเพื่อความสนุกสนาน ตำนานของชาวเอเชียกลางเมื่อ 1,000 ปีก่อน กล่าวว่า คูราช เป็นกีฬาที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด และนิยมฝึกฝนอย่างกว้างขวางในเอเชียกลาง คูราช เป็นวิธีที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในการรักษาสุขภาพทางร่างกายและทางจิตใจของมนุษย์ แต่ไม่ปรากฏแน่นอนว่า คูราช ได้เริ่มฝึกฝน หรือมีกำเนิดครั้งแรกโดยใคร ที่ไหน และเมื่อใด แต่ส่วนมากต่างเห็นพ้องต้องกันว่า คูราช เป็นศิลปะการต่อสู้ที่เก่าแก่ประเภทหนึ่งที่ผู้คนฝึกฝนกันมา คูราช ได้กลับมาพัฒนาใหม่ในศตวรรษที่ 8 ผู้คนในเอเชียกลาง สมัยนั้นใช้คูราชเพื่อความสนุกสนานและเฉลิมฉลองเทศกาลที่สำคัญๆทางสังคม เช่น วันหยุดพักผ่อน งานสมรส และพิธีฉลองต่างๆ คูราชได้พัฒนาจากการเล่นเพื่อความสนุกสนาน เป็นกีฬาเพื่อการแข่งขันและการพัฒนาความแข็งแกร่งของร่างกาย นักกีฬาคูราชที่มีชื่อว่าแข็งแรงที่สุดในศตวรรษที่ 12 คือ พาลาวาน มาฮามัด และสุสานที่อุซเบกิสถานของเขา นับได้ว่าเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่ผู้คนในเอเชียกลางไปเคารพบูชา ในศตวรรษที่ 14 สมัยที่ติมอร์รุ่งเรืองและมีความเจริญทางอารยธรรม ได้ใช้คูราชเพื่อฝึกฝนและพัฒนาความสมบูรณ์แข็งแรงของเหล่าทหาร ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีไปทั่วโลกในสมัยนั้นว่า ทหารติมอร์มีความแข็งแรงยอดเยี่ยมที่สุดไม่มีใครโค่นได้ เมื่อเวลาผ่านไป คูราชได้กลายเป็นที่ยอมรับและเป็นประเพณีนิยมในเอเชียกลาง โดยเฉพาะในอุซเบกิสถาน อาจจะกล่าวได้เลยว่า คูราชได้ฝังเข้าไปในกระดูกของชาวอุซเบกแล้ว คูราชได้รับการถ่ายทอดจากพ่อสู่ลูก ชาวอุซเบกในปัจจุบันนี้ ประมาณไม่น้อยกว่า 2 ล้านคนที่สนใจฝึกฝนคูราช ไม่นับรวมผู้ที่ชื่นชอบและติดตามกีฬาประเภทนี้ คูราชในยุคปัจจุบัน ประมาณ 2 ทศวรรษก่อน โคมิน ยูซูปอฟ นักกีฬาชาวอุซเบก ผู้มีชื่อเสียงทางคูราช ยูโด และแซมโบ ผู้ที่ปลุกให้คูราชฟื้นขึ้นมาในโลกแห่งกีฬา ได้เป็นผู้เริ่มค้นคว้าศึกษาความเป็นมาของคูราช เทคนิค การเล่น และร่างกฎกติกาของคูราชขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ทัดเทียมกับมาตรฐานสากล ประมาณต้นปี 2533 ที่เขาจบการค้นคว้า และเริ่มนำคูราชเข้าสู่กีฬาโลก ยูซูปอฟได้เป็นผู้นำเสนอกติกาคูราชที่ได้ร่างขึ้นมาต่อสาธารณชนและสมาพันธ์คูราชนานาชาติ ได้ให้การรับรองกติกาคูราชของโคมินยูซูปอฟเป็นกติกาอย่างเป็นทางการของสมาพันธ์คูราชนานาชาติ กติกาใหม่นี้ได้รวมส่วนที่ดีที่สุดของนักกีฬาประจำชาติให้สอดคล้องเข้ากับมาตรฐานกีฬาสากล เช่น เครื่องแต่งกาย สนามแข่ง ระยะเวลาในการแข่งขัน และอื่นๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬาต่างยอมรับว่ากติกาคูราชที่โคมินยูซูปอฟได้เป็นผู้พัฒนาปรับเปลี่ยนนั้น สมบูรณ์ตรงตามความต้องการของกีฬาสากล กติกาคูราชที่มีประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือ การห้ามปล้ำต่อสู้บนพื้น เมื่อใดที่เข่าของนักกีฬาแตะพื้น กรรมการจะต้องหยุดการแข่งขัน และจะเริ่มการแข่งขันใหม่ต่อไป เมื่อนักกีฬากลับเข้าสู่ท่ายืนแล้ว นอกจากนั้น กติกาจะไม่อนุญาตให้นักกีฬาจับคู่ต่อสู้ต่ำกว่าเข็มขัด ซึ่งเรื่องนี้จะช่วยให้คูราชเป็นกีฬาที่ใช้ความรวดเร็วและน่าสนใจ น่าติดตาม นอกไปจากนั้น กติกาคูราชยังห้ามไม่ให้นักกีฬาใช้แขนล็อกคู่ต่อสู้ การหมุนไม่ให้เคลื่อนไหว หรือการใช้เทคนิคอื่นๆที่แปลกๆออกไป อันจะเป็นการช่วยหลีกเลี่ยงไม่ให้นักกีฬาเกิดการบาดเจ็บ และทำให้คูราชเป็นกีฬาที่ปลอดภัยที่สุดของศิลปะการต่อสู้ประเภทหนึ่ง เมื่ออุซเบกิสถานได้รับการประกาศตัวให้เป็นอิสระจากมอสโก สหภาพโซเวียตในพ.ศ. 2534 คูราชก็เริ่มมีการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ ประธานาธิบดีอิสลาม คาริมอฟ ผู้นำรัฐบาลอุซเบกิสถานคนแรก มีความประสงค์ที่จะฟื้นฟูค่านิยม และจารีตประเพณีของชาวอุซเบก ที่ถูกบีบอยู่ภายใต้การปกครองของโซเวียตเป็นเวลา 70 ปี และคูราชก็เป็นกีฬาประเภทหนึ่งที่ถูกหยิบยกขึ้นมาพัฒนาเมื่อเดือนเมษายน 2535 ประธานาธิบดีคาริมอฟได้พบกับโคมิลยูซูปอฟเพื่อหารือถึงการพัฒนากีฬาแห่งชาติให้ขยายออกไปทั่วโลก โดยมีจุดประสงค์ว่าคูราชจะต้องได้เป็นกีฬาสากล ตลอดจนได้เข้าไปจัดอยู่ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก นับจากนั้นเป็นต้นมา โคมินยูซูปอฟก็ได้เริ่มเผยแพร่คูราชเข้าไปในกิจกรรมต่างๆของอุซเบกิสถาน จัดการแข่งขันหลายๆรายการในภาคต่างๆของอุซเบกิสถาน คูราชประสบความสำเร็จและสร้างผู้เล่นคูราชท้องถิ่นขึ้นมาเป็นพันๆคน ได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลาม และเฝ้าติดตามจากผู้ชมเป็นล้านๆคน เมื่อมีการแข่งขันในเทศกาลต่างๆของอุซเบกิสถาน ตั้งแต่ 2535 คูราชได้ขยายวงกว้างออกไปจากอุซเบกิสถาน เข้าสู่การแข่งขันระดับสากล นำเข้าสู่การประชุมสุดยอดเกาหลีใต้ แคนาดา ญี่ปุ่น อินเดีย อเมริกา โมนาโค และรัสเซีย ส่งผลให้มีการจัดการแข่งขันคูราชระดับนานาชาติขึ้นครั้งแรก ในเดือนกันยายน พ.ศ. 2541 ที่ทัชเคนต์ เมืองหลวงของอุซเบกิสถาน มีนักกีฬาและประเทศที่เข้าร่วมแข่งขันจากทั่วโลกเกือบ 30 ประเทศ ผู้เข้าชมในวันเปิดสนามแข่งขันไม่น้อยกว่า 30,000 คน และติดตามการถ่ายทอดโทรทัศน์อีกเป็นล้านๆคน และการแข่งขันคูราชครั้งแรกนี้ นับว่าประสบความสำเร็จที่นั่งชมการแข่งขันจำนวน 30,000 ในสนาม ไม่เพียงพอสำหรับผู้ชม ผู้ชนะเลิศในการแข่งขันครั้งนั้นคือ ซาลิมตาตาน โอกูล นักกีฬาจากตุรกี สหพันธ์คูราชนานาชาติ ได้จัดตั้งขึ้นที่ทัชเคนต์ในวันที่ 6 กันยายน 2541 โดยผู้แทน 28 ประเทศ จากยุโรป เอเชีย และอเมริกา เพื่อเป็นองค์กรกีฬาโลกอย่างเป็นทางการของคูราชนานาชาติ เป็นครั้งแรกที่สภาสหพันธ์กีฬาให้การรับรองกติกาคูราช และมีมติเป็นเอกฉันท์ให้นายโคมินยูซูปอป President of IKA ผู้จัดทำกติกาคูราชนานาชาติ เป็นนายกของสหพันธ์คูราชนานาชาติ นับจากสมาพันธ์คูราชนานาชาติได้จัดตั้งขึ้นเมื่อ 2541 เป็นต้นมา สมาพันธ์คูราชเอเชียก็ได้พัฒนาและเริ่มได้รับความนิยมแพร่หลายมากขึ้นในเอเชีย มีประเทศที่เข้าร่วมอยู่ในสมาพันธ์เวลานี้ 25 ประเทศ มีดร.มูฮัมเหม็ด เครัชชาน ดำรงตำแหน่งนายกสมาพันธ์คูราชเอเชีย และอุปนายกสมาพันธ์คูราชนานาชาติ
ประเทศไทย
ในประเทศไทยนะครับปัจจุบันกีฬาคูราด
ผู้บริหารสถานศึกษา
มีนักกีฬาอยู่ประมาณ 200 กว่าคน
คณะครูนะคะ ตลอด
นะครับ เนื่องจากว่ากีฬาคูราดเนี่ยมีพื้นธรรมชาติของกีฬาใกล้เคียงกับกีฬายูโดกีฬามวยปล้ำ
ผู้ได้รับการสนับสนุนจาก
กีฬายิมยิสูเพราะฉะนั้นนักกีฬา
ทีมแพทย์ทีมพยาบาลจากโรงพยาบาลอำเภอบ่อพลอยนะคะมาช่วย
ในชนิดกีฬาต่างๆที่กล่าวมาเนี่ยสามารถมาปรับเล่นกีฬาคูราชได้
ในเรื่องของการดูแล สำหรับ
แต่กีฬาคูราชเราจะเน้นการทุ่มเพียงอย่างเดียว
มีนักกีฬาเต็มตัว นะคะ
ซึ่งตรงนี้
ให้บริการถึง
สมาคมก็เลยเล็งเห็นว่า
สถานที่จัดแข่งขันในครั้งนี้นะคะแล้วก็
คนไทยเราเนี่ย มีจิตใจที่ชอบ การต่อสู้อยู่แล้ว แล้วก็เป็นนักสู้อยู่แล้ว
ได้รับการสนับสนุนจาก
พอกีฬาคูราชเนี่ยเข้ามาเมืองไทยตั้งแต่ปี
สถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีนะคะที่มาดูแลเรื่องความปลอดภัย
52มันก็มีการพัฒนา มาเรื่อยๆแต่อาจจะยังไม่รวดเร็วนัก
ให้สำหรับนักกีฬาในการ
นะครับแต่ณวันนี้เนี่ยเมื่อเราได้มีการสาธิตในกีฬาเยาวชนแห่งชาติ
แล้วก็ ขอขอบคุณ นักข่าว
แล้วในกีฬาแห่งชาติ
ช่องไม่ว่าจะเป็น
ครั้งนี้ นะครับก็ได้
นักข่าวจากอมรินทร์ทีวีนะคะแล้วก็นักข่าวจากช่อง 9ที่มา
รับโอกาสจากจังหวัดกาญจนบุรี ให้มาสาธิต เพราะฉะนั้นนะครั้งต่อไปเนี่ย
ทำการบันทึกภาพนะคะในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้
เราก็ วาดหวังไว้แล้วนะครับ ว่าจะมีการพัฒนาต่อไปในต่อยอดไปถึงกีฬาแห่งชาติครั้งต่อๆไป
แล้วก็ขอขอบคุณทาง ชมรมกีฬาคูราช
สำหรับสมาคมเองมีแผนที่จะหนึ่ง
จังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับ จังหวัดกาญจนบุรีในการจัดการ
ก็คือพัฒนาผู้ฝึกสอน พัฒนาผู้ตัดสิน พัฒนาระบบการตัดสินนะครับ เนื่องจากว่ากีฬาคูราชเนี่ยมีการจัดการแข่งขันอยู่ในระดับมหกรรมกีฬาอยู่แล้ว เช่นซีเกม เอเชียนเกม เอเชียนบีชเกม เอเชียนอินดอร์และมาเชียลอาร์ตเกม ซึ่งประเทศไทยกำลังจะเป็นเจ้าภาพ ก็คงเรียนไว้ว่า เมื่อ เราได้รับการตอบรับที่ดีจากครั้งนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการเล่นกีฬานะครับ และสำหรับนักกีฬาไทย แล้วก็เปิดโอกาสให้นักกีฬาทีมชาติไทย ในอนาคตได้สร้างผลงานและก็สร้างชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศไทยครับผม
ครับ
และสำหรับในกาญจนบุรีเกมครั้งนี้ก็ต้อง คง ต้องขอบคุณจังหวัดกาญจนบุรีอีกครั้งหนึ่งครับผมครับ
ครับทราบแบบกีฬาประเภทนี้ หญิงกับชายเนี่ย ผู้สนใจจะมีผู้หญิงหรือผู้ชายเข้ามา
คือตอนนี้ต้องเรียนตรงๆว่า ทั้งผู้หญิงผู้ชายใกล้เคียงกันครับใกล้เคียงกันแต่ผลงานส่วนใหญ่ที่ผ่านมา ก็ตกที่สุภาพสตรีเยอะเนื่องจากว่า รุ่นเล็กเราเนี่ยรุ่น น้ำหนัก 48 52 57 อะไรเงี้ยผู้หญิงเราก็มีความเข้มแข็งนะครับแล้วก็เรื่องของสรีระเนี่ยโดยธรรมชาติของคนอาเซียนเราก็เราจะมองว่ามัดกล้ามเนื้อเอ่ยความคล่องตัวอะไรต่างๆเอ่ยเนี่ยก็มาแต่สมาคมไม่ได้นิ่งนอนใจครับเราตอนปัจจุบันเรานำวิทยาศาสตร์การกีฬาเรานำเรื่องของโภชนาการเรื่องของจิตวิทยาการต่อสู้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาครั้งนี้ครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ในส่วนของชมรมกีฬาคูราชของจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติในครั้งนี้นะครับ ในส่วนของชมรมก็ได้มีนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ ในประเภทนี้นะครับ เป็นกีฬาชนิดที่ เข้ามาใหม่ ซึ่งในส่วนนี้ทางสมาคมก็ได้รับการสนับสนุน และได้รับการปรึกษาจากทางสมาคมคูราชในประเทศไทยครับ ในส่วนตรงนี้ครับ
ในฐานะประธานชมรม เด็กที่เข้ามาตัวนี้มีมากน้อยเพียงไรของจังหวัดกาญจนบุรีกับกีฬาตัวนี้ครับ
ในการแข่งขันครั้งนี้นั้นทางชมรมนั้นส่งเข้า ในการแข่งขันครั้งนี้1รุ่นนะครับ ก็ในส่วนอื่นๆทางสมาคม ก็จะได้รับการพัฒนาในส่วนนี้เพิ่มเติมต่อไปนะครับโดยการไป คัดสรรเยาวชนโดยเฉพาะนักเรียน นักกีฬา จากยุวชน นักศึกษา ในส่วนของประชาชน พัฒนาก้าวต่อไปในส่วนของกีฬาคูราชต่อไปครับ
อยากจะเชิญชวนเยาวชนอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของเยาวชน ที่ให้ความสำคัญ กับการกีฬานะครับกีฬาคูราชนั้นเป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งที่มีความสนใจท่านที่มีความสนใจ เป็นกีฬาการต่อสู้ที่น่าสนใจนะ ส่วนนี้ ก็อยากจะเชิญชวนให้ นักเรียนนักศึกษาและเยาวชนต่างๆได้ฝึกฝนเตรียมพร้อมร่างกายของตนเอง และศึกษากติกานะ ของกีฬาคูราชเพื่อเป็นการพัฒนาคูราชและเข้ามาแข่งขันในระดับต่อๆไปครับ
ครับเยาวชนเขาสนใจเนี่ยเขาจะติดต่อยังไงครับ
ในส่วนของเยาวชนนั้นทางชมรม มีคณะครูอาจารย์ ที่เกี่ยวข้องนะครับ ให้ความรู้กับนักเรียนและเยาวชน ในภาคส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็ มีการคัดสรรผู้ที่มีความรู้ความสามารถเข้าสู่ชมรมเพื่อเป็นการฝึกซ้อมและพัฒนาในกีฬาส่วนนี้ครับ
ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาลิน รายงาน